สิ่งที่คุณจะต้องทำตอนนี้ก็คือ มีทรัพย์สิน หลังจากนี้คุณจะต้องมีทรัพย์สิน ทรัพย์สินของผมคืออะไร ทรัพย์สินคือบางสิ่งบางอย่างที่คุณครอบครอง และมันผลิตเงินได้ ไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นการแก้ปัญหา คุณไม่มีทางที่จะไปปลดหนี้จากงานประจำ คุณอย่าไปโลกสวย เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาตอนนี้คือ โอเค มีทรัพย์สิน ทรัพย์สินมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นหุ้นมั้ง ธุรกิจ นะ อสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีทรัพย์สินหรือมีทรัพย์สินที่ผลิตเงินได้เร็วที่สุดณตอนนี้นะ คือธุรกิจ คุณต้องมีธุรกิจ ผมเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงิน สี่หมื่น กว่าบาท ตอนนั้นทำขายตรงนะ เก็บเงินเงินไปนะ ผมอยากได้ ไอ ดี เพราะว่า ไอ ดี ผลิตเงิน แล้วพอผมก็ทำขายตรง ทำได้ประมาณ สาม ปี ตอนออกมีเงินอยู่ สามแสน แล้วก็ไปขายอาหารเสริมให้เพื่อน สอง เดือน เก็บเงินได้ หนึ่งล้านบาท ผมก็ไปเปิดแบรนด์ของตัวเองนะ พอเปิดแบรนด์ตัวเอง ผมมีทักษะการขาย มีทักษะการทำทีมละนะ ผมก็เริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มเติบโต พออายุ สามสิบเอ็ด ผมก็เก็บเงินมาสร้างแอปพลิเคชันตรงนี้ หมดลงทุนไปเกือบร้อยล้านแล้ว เข้าใจใช่ไหมว่า หลังจากนี้นะ คุณจะต้องมีธุรกิจ และถ้าคุณไม่มีธุรกิจ คุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหาเงินไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น อีกหน่อยคุณอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในชีวิต